สวัสดีครับ พบกับช่อง The Scoreboard สกอร์พารวยนะครับ ประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็มาดูสรุปของเมื่อวานนะครับ เมื่อวานนี้ให้ไว้ทั้งหมด สิบ คู่นะครับ เข้าสูงแรก หก เป็นสูงเต็ม ห้า นะครับ ย้ำ สอง ท้ายเกม หนึ่ง ตาย หนึ่ง นะครับ แหมตายนี่มาคู่แรกๆเลยนะ ทำให้เสียขวัญไปเลยนะครับ แต่ว่าถัดมานะครับก็เข้าทุกตัวนะครับ เข้าตลอดนะครับ ก็จะมีคู่ดึกหน่อยเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เมื่อเช้านี้มีให้นะครับบอลเช้าไว้นะครับ สี่ คู่ด้วยกันเข้าสูงแรก สอง นะ ยิงไวหน่อย คู่หนึ่งคู่ของ เอฟ อาร์ Flamengo นะครับ แต่ว่าราคาเนี้ยได้ตั้งแต่ก่อนเตะแล้วนะครับ คู่ เจ็ดโมงนี่แสบที่สุดนะครับ จุดโทษยิงไม่เข้านะครับ ครึ่งหลังยิงได้ดึงอีกนะครับ ก็มาตามส่งเลยนะครับ จบ ศูนย์ศูนย์ นะครับ ส่วนอารินซ่าลิมานี่ก็ <coughs> มาย้ำครึ่งหลังนะครับ เปิดราคาวัดใจมาเลยทีเดียวนะครับ หนึ่งจุดห้า ก็นะครับลงมายิงนะครับ ตามสเต็ปของบอลเช้านะครับ แสบสันนะครับ ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับ ให้ไว้ สาม คู่ก็มีคู่ของไทยแลนด์เนาะบอลซีเกมนะครับ แล้วก็จะมีชีวาสปอร์นะครับ กับเซมซันสปอร์นะครับ เป็นของลีกตุรกีนะครับ ไล่เรียงตามเวลามาทุ่มครึ่ง แล้วก็สามทุ่มด้วยกันนะครับสำหรับผลของบอลตามตำราเมื่อวานนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปติดตามกันครับ บอลตามตำราเมื่อวานนี้นะครับ ซี เอส เค โซเฟียเนาะเจอกับเชโนมอร์นะครับ ก็ได้วิเคราะห์ไว้นะครับว่าน่าจะมีประมาณ สอง ประตูนะครับ ก็มา สอง ประตูจริงๆนะครับ แต่ว่ามาครึ่งหลังนะเล่นกันปัสสาวะเหนียวเลยทีเดียวนะครับ ลูกที่สองนี่ยิงนาที เก้าสิบ บวกนะครับ แต่ก็นะครับย้ำหลังไปก็กินเต็มไปนะครับ โอเคสำหรับวันนี้จะเป็นคู่ไหนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ บอลตามตำรานะครับ บอลตามตำราวันนี้นะครับ ขอหยิบคู่ของนะครับนอร์เวย์นะครับนอร์เวย์ลีกอะไรนะนอร์เวย์อีลิเซียนนะครับ เป็นคู่ระหว่างไวกิ้ง เอฟ เค นะครับ เจอกับออด บี เค นะครับ ทางด้านนะครับ อัตราต่อรองเนาะก็จะเป็นทางด้านของเจ้าบ้านนะครับไวกิ้งนะครับ ราคาพูได้เปรียบอยู่นะครับแฮนดิแคปเป็นไปในทางทิศทางเดียวกันนะครับ ต่อครึ่งควบลูกน้ำ หนึ่งจุดแปดสอง นะครับ ส่วนสูงเต็มนะครับไปที่ สองจุดห้าทับสาม นะครับ น้ำ แปดสิบ ก็ลุ้นนะครับ ลุ้น สาม ประตูนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ แล้วก็มาดู head to head นะครับ พบกันทั้งหมดนะครับ ห้า ครั้งหลังสุดนะครับ เป็นทางเจ้าบ้านชนะได้ครั้งเดียวนะครับ เสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึง สาม ครั้งนะครับ ส่วนอันดับในตารางวันนี้นะครับ ไวกิ้ง เอฟ เค นะครับ ฤดูกาลนี้น่าจะฟอร์มดีนะ เปิด เล่นไปแล้วหกนะครับ ยิงไป สิบสาม เสียเจ็ดนะครับ ผลต่างประตูได้เสียบวกหก นะ แล้วก็ออด บี เค นี่เล่นไปแล้วเจ็ดนะครับ ยิงได้สาม เสียสามนะครับ ผลต่างประตูได้เสียศูนย์นะครับ อันนี้ผมก็งงๆอยู่กับเขาเหมือนกัน เหมือนจะเป็นอุดอย่างเดียวหรือเปล่านะครับ ยิงก็ไม่ได้นะครับ เสียก็เสียน้อยนะครับ เอ๊ยยังไงเนี่ยชักจะงงๆ โอเค ก็เดี๋ยวไปติดตามผลกันดูแล้วกันเนาะ ราคาเขาว่ามาอย่างนั้นนะครับ ก็ รอดูว่าพรุ่งนี้จะออกมาเป็นยังไงนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ เข้าร่วมกับกลุ่ม The Scoreboard นะครับ เข้ามาชมผลงานย้อนหลังกันได้นะครับ แล้วก็ ตอนนี้ยังให้บริการฟรีอยู่ถึงสิ้นเดือนนี้นะครับ แล้วก็ สิ้นวันที่หนึ่งมิถุนาก็จะเริ่มเก็บค่าบริการแล้วนะครับ เนาะเข้ามาดูก่อนผลงานผลงานเป็นยังไง หรือว่าจะเข้ามาเก็บกำไรกันไปก่อนก็ได้นะครับ ถูกอกถูกใจก็ค่อยสนับสนุนกันต่อ นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ